สวัสดีครับพี่น้อง FC พี่น้องป้องไปผู้ทุกคนเนาะ วันนี้ก็ นี่ละ มาพ่นปุ๋ยรอบสามพี่น้องนี่ พ่นปุ๋ยทางใบมัน ว่าจะมาพ่นม่วงน้ำนี่ ม่วงออกยอดอ่อน เนาะนี่ เห็นป่ะพี่น้อง ใบอ่อนโดนกัด ว่าจะนอกน้ำวะนี่ เดี๋ยวพาไปดูข้าวเหนียวพี่น้อง พ่นปุ๋ยไปรอบเดียวข้าวเหนียวก็ได้ นี่ละ ปลูกไว้ในป่าม่วงไอ้หว่านไว้ในป่าม่วงนี่พี่น้อง นี่ก็ยังเหลือแต่มองนี่ละมันเนี่ยยังเหลือในแต่ป่าม่วง ยังไม่ได้พ่น รอบสาม รอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง ปุ๋ยทั้งใบ เขานี่ก็ พ่นปุ๋ยไปรอบนึงพี่น้อง เพิ่งพ่นไป ได้ผลอยู่ปุ๋ยเขา เขียวหุ้มเลยพี่น้อง นี่เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวลีนกพี่น้อง หาล้วงบ่เห็นหรอก ยับเป็นล้วงนี่หาล้วงบ่เห็นเลย ไปเห็นของตากล้องลองสร้าง ที่เกี่ยวไปปีที่แล้วเนาะ นี่ปุ๋ยนี่นี่นี่ ดูปุ๋ย ได้มาเขาแจกมาพี่น้องนี่ ทุ่งนึงก็ฉีดไปแล้ว แปลง7 ไร่เขา บ่ท่านได้ไปดูผลงาน โอ้ได้ไปรอบนึงถ้ามีน้ำเนาะพี่น้อง เขียวหุ้มเลย ตอนที่ยังไม่ได้พ่นนี่โอ้ยเหลืองแกแทรกเลยพี่น้อง ดูแทบไม่ได้เข้านี่เพราะได้ปุ๋ยนี่เข้าไปเนาะ นี่ ผู้ใดมีก็เอาไปฉีดเด้อปุ๋ยนี่ที่เขามาแจกเมื่อกี้นี่ ได้ผลได้ผลพี่น้อง ก็ว่าจะฉีดสัก3 รอบนะพี่น้องนี่ ถ้าได้หมากได้ร้องดีก็จะสั่งนี่ปุ๋ยตัวนี้ ถุงแค่นี้พี่น้องประสิทธิภาพสูง ไปเดี๋ยวพ่นปุ๋ยมันเนี่ยมันแล้วพี่น้องตะวันน่ะขึ้นแล้ว มาตั้งแต่ตี 5เลยละ ข้างบนนู้นก็พ่นแล้วเสร็จแล้วข้างบน มาวันนั้นกับเครื่องนอก พ่นหัวเสร็จ มาซ้ำพี่น้องมาซ้ำ แมงอันนี้มันคือ กัดแต่ใบม่วงเนาะ กัดทุกต้นเลยพี่น้องนี่ต้นนี้กัด ใบอ่อนหล่นขาดหมดเลย เฮ้ยบ่มียอดจะปรุง เดี๋ยววันนี้จัดการมัน <coughs> กระท่อมหลังนี้ครับ บ่ไทยมาทำกับข้าวให้พี่น้องได้ดูเนาะอยู่กระท่อมนี่ ต้นนี้ก็กัดโอ้ยไฟเหียนหมดอ่ะ <coughs> คักทุกต้นเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวพ่นปุ๋ยดูจัก หน่อยเนาะพี่น้องเนาะพ่นปุ๋ยมันนี่ละ ได้มาดูกันนี่ พวกนี้นะพี่น้องเสียงดังรบกวนยังไงพี่น้องเนาะ หัวนี่ก็เอาของลองสร้างมาพี่น้อง ลองสั่งก็สั่งมาสองตัวก็เลยเอามา ไปเอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะ ฝากติดตามคลิปหน้านะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวจะพ่นเนี่ยเสร็จก่อน โอเคครับพี่น้องผม สวัสดีครับ